ส่วนส่วนในส่วนของเรื่องเสียงพากย์นะทีเนี้ยเราสองคนที่ดูพากย์ไทยนะเพราะว่าเราเราเลือกที่จะดูพากย์ไทยเพราะเราเราอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อืม ที่นั่งว่างมากครับ <laughs>
เออเออคือคือพากย์ไทยอ่ะดีดีมากเลยนะสุดยอดมากเลยคือคุณอิ๊งค์กับพี่ตู่เนาะภพธร
ใช่ครับ
คือพากย์เป็นตัวละครที่แบบว่าตัวอ่าสองตัวนี้ได้เข้า character สุดๆเลยอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาเขาเขาทำการบ้านมาอย่างดีเลยแล้วแล้วเขาแบบว่าทำทำทำอ่าการพูดกิริยาท่าทางหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันเข้ากับตัวละครมากเลยคุณอิ๊งค์คือแบบว่าเราเราแทบจะลืมไปเลยว่าเขาอะเป็นนักร้องเขาคือคุณอิ๊งค์อะเพราะว่าเสียงไม่เหมือนเลยเสียงไม่เหมือนเลยอะแล้วแล้วแบบการร้องเพลงการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันมันดีมากมันเข้ากับตัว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 ละครเอกทางฝั่งหญิงมากนะครับ
อืม
ส่วนพี่ตู่ภพธรเนี่ยคือแบบว่าเหนือคาดสุดๆเลยสำหรับพี่นะ
ใช่ ผม ผมรู้สึกว่าพากย์ดี
เออ ใช่พี่รู้สึกว่าเหนือเหนือคาดมากเพราะว่าเขาอะแบบด้วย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  character ของตัวละครตัวเนี้ยนะที่มันเป็นมันมันเป็นเหมือนว่าก็อ่ากษัตริย์ของเมืองเนี้ยแล้วเขาค่อนข้างที่จะมี power ค่อนข้างเยอะนิดนึงอะแล้วทีนี้คุณคุณคุณตู่อะเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆอืมโอเคก็ประมาณนี้ครับ
ก็สำหรับผมเรื่องร้องเพลงอันนี้คงไม่ต้องติอะไรครับ เพราะว่ามันก็ดีตาม
อืม
ดีเหนือมาตรฐานแล้วกันเพราะเขา
เออเขาเขาเป็นนักร้องเลย
เขาก็เป็นนักร้องด้วยแหละ ผมก็ไม่รู้จะติอะไรอ่ะ เออ ตอนแรกคือยอมรับว่าแบบ เอาบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ดูพากย์ไทยมาประมาณสอง สามถึงสี่ปีแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วพอกลับมาดูพากย์ไทยเรื่องนี้ยอมรับว่าแบบช่วงแรกๆแบบโอ้โหมัน มันไม่ค่อย smooth อ่ะ เออ พูดตรงๆ เพราะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่าผมดูแบบพากย์อังกฤษอย่างเดียวด้วยตอนอยู่อังกฤษ
อ่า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 มีส่วน
เออ แล้วพอปรับกลับมาเป็นพากย์ไทยก็พอดูไปเรื่อยๆยอมรับว่าแบบเฮ้ยมันก็ไหลลื่นไปเรื่อยๆ